ให้ลงมติรับร่างเฉพาะร่างที่รัฐบาลมองเห็นว่าเป็นประโยชน์ สั่งมาที่สสพรรคร่วมรัฐบาล สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็ผ่านมามากกว่าสามสัปดาห์หลังจากที่ราษฎรได้เดินขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อยื่นข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่กว่าสามสัปดาห์ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์ยังไม่มีทีท่าว่าจะสนองตอบต่อข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน พลเอกประยุทธ์ยังดึงดัน ยังดันทุลัง ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป โดยที่ไม่ได้คำนึงว่าจะเกิดความเสียหายอย่างไรให้กับประเทศชาติบ้าง แต่สามสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น มีข้อพิสูจน์บทหนึ่งได้เกิดขึ้น นั่นก็คือยิ่งพลเอกประยุทธ์ ยังอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปยาวนานขนาดไหน ความเสื่อมทรามของอำนาจรัฐยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น จนพลเอกประยุทธ์เองต้องออกมาพูดต่อสาธารณชนว่า ตนเองมีอำนาจ ก็เหมือนไม่มีอำนาจ นอกจากอำนาจรัฐเสื่อมทรามแล้ว สภาวะความมีเสถียรภาพทางการเมือง ก็ เสื่อมทรามลงไปด้วย วันนี้ นานาอารยประเทศ มองมาที่ประเทศไทย เขามองเห็นแต่ความ ไร้เสถียรภาพทางการเมือง จัดการอะไรแทบไม่ได้เลย นอกจากนั้นแล้ว ภาวะเศรษฐกิจยังพังทลายไปด้วย ระบบเศรษฐกิจของไทยวันนี้ พัง แต่พลเอกประยุทธ์ ก็โยนความผิดให้กับม็อบ หาว่ามีการชุมนุม พอมีการชุมนุมแล้วทำให้นักธุรกิจไม่มาลงทุนทำให้คนไม่มาเที่ยว แต่ความจริงแล้ว เศรษฐกิจของไทยพังมาตั้งแต่ก่อน ที่จะมีการชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสียอีกนี่คือความเป็นจริงที่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้พูดถึง แล้วเรามาดูว่า พลเอกประยุทธ์ และสมุนบริวารกำลังทำอะไรต่อไป วันนี้ต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ถอยคนละก้าวเหมือนที่พลเอกประยุทธ์ได้อ่านแถลงการต่อพี่น้องประชาชนทั้งชาติผ่าน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ เรื่องนั้น เป็นเรื่อง ที่พลเอกประยุทธ์เสแสร้งแกล้งทำความเป็นจริงวันนี้ คือพลเอกประยุทธ์กำลังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อรักษาอำนาจของตนเองไว้ โดยเฉพาะล่าสุด ในการที่จะมีการพิจารณา รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่มีการเสนอมาทั้งฝั่งรัฐบาลทั้งฝั่งฝ่ายค้านทั้งภาคประชาชนก็เสนอไป แต่คำสั่งมาแล้วครับ วันนี้มีคำสั่งชัดเจนว่า ให้ลงมติรับร่างเฉพาะร่างที่รัฐบาลมองเห็นว่าเป็นประโยชน์ สั่งมาที่สสพรรคร่วมรัฐบาล สั่งมาที่สมาชิกวุฒิสภา แต่ร่างที่ประชาชนลงชื่อ แสนกว่าชื่อ เพื่อที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ได้ทุกมาตราทุกหมวด เพื่อให้เกิดรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนเพื่อให้เกิดรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนั้น เผด็จการไม่เอาครับ เผด็จการสั่งไม่ให้รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ภาคประชาชนเสนอ หรือที่เรียกว่าร่างของไอลอเสนอไปน่ะ เผด็จการไม่เอาชัดเจนวันนี้ครับตรวจสอบแล้วชัดเจนว่าไม่รับร่างฉบับนี้มาไว้ในรัฐสภาแน่นอน นี่คือสิ่งที่เผด็จการต้องการวันนี้ เป็นวันที่จะต้อง เอากำลังของพี่น้องประชาชนเอากำลังของราษฎรทั้งหลายที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะโค่นล้ม เผด็จการให้สิ้นซาก เราต้องกดดันเราต้องพยายามทำทุกวิธีทางเพื่อให้ร่างของพี่น้องประชาชนได้รับการบรรจุไว้พิจารณาในรัฐสภา ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ สถานการณ์วันนี้ถึงแม้ว่า พลเอกประยุทธ์ จะยังไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ ดำรงอยู่ก็คือการตกลงไปในหลุมโคลนในหูบเหวและมือพลเอกประยุทธ์กำลังดึงเอาเครือข่ายทั้งหมด เครือข่ายเผด็จการทั้งหมดเครือข่ายอำนาจรัฐราชการทั้งหมด จมดิ่งลงไปในหูบเหว มรณะ พร้อมกับพลเอกประยุทธ์ ยิ่งพลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งนายกนานเท่าไหร่ โครงสร้าง เผด็จการเครือข่ายเผด็จการยิ่งจะติดเชื้อและก็เน่าตายไปพร้อมกับพลเอกประยุทธ์ อีกไม่นานครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ เครือข่ายเผด็จการ จะถูกพี่น้องประชาชนกบฝัง ให้สิ้นไปจากแผ่นดินไทยวันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณ พบกับท่านเพียงแค่นี้มีโอกาส จะมาพูดจากับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมขอลาท่านที่เคารพทั้งหลายไปก่อนครับสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ